สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่งาน BMW Xpo 2024 นะครับ มีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายโมเดลที่ทาง BMW Thailand เนี่ยนำมาจัดแสดง แต่ที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยก็ว่าได้ก็คือนี่ครับ BMW Series 3 320d Sport เดี๋ยวเรามาเจาะ detail กันว่าเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราจะพูดถึง overall ภายในงานนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปรับชมกันได้เลย
Yeah. The city is up in the madness. The people is giving the damage. They turn into animal savage. To rhinos and hippos and mammoths. The hero is coming, I'm locked in. You know that I'm winning, I'm top 10. You know
ครั้งนี้เนี่ยทาง BMW ประเทศไทยนะครับเลือกที่จะนำเจ้า 320d ตัวสปอร์ตมา เพราะว่าเท่าที่มุมมองของผมนะคือการจับกลุ่มลูกค้าอาจจะต้องการรถเริ่มต้นที่เป็นตระกูลซีรีส์3นะครับแต่ราคาจับต้องง่ายด้วยราคา 2,399,000 บาท รวมทั้ง BSI Standard 3 ปีนะครับทำให้มันแบบเป็นอะไรที่ไม่ต้องการเยอะแยะ ไม่ต้องการชุดแต่งM ที่อาจจะเพิ่ม budget ไปเป็นตัว 320D M Sport ตัวนั้นจะเพิ่มอีกประมาณ 400,000 นะครับ แต่คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าให้ครบมาทุกอย่างเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นนี่พวกชุดไฟหน้า BMW LED ที่เป็น Adaptive เปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ แล้วก็ด้วยความที่เป็น LED นะครับส่องสว่างไกลอยู่แล้ว มีระบบล็อกความเร็วช่วยชะลอความเร็วนะครับ ซึ่งในเทคโนโลยีนี้เนี่ย ทาง BMW นะครับได้ใส่มาค่อนข้างนานอยู่พอสมควรช่วยเหลือสำหรับผู้ขับขี่ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าเห็นไหมสีดำ gloss นะครับ ชุดตกแต่งสเกิร์ตด้านล่างกันชนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำเป็นสีดำ gloss เช่นเดียวกัน เซ็นเซอร์รอบคันก็เหมือนกันครับ ก็ 1 จุด 2 จุด 3 จุด ฝั่งละ 3 รวมเป็น 6 นะครับ แล้วก็ช่องนี่ Air Curtain ครับ ที่เป็นการดูดอากาศเพื่อระบายความร้อนยังซุ้มล้อเนี่ย ตัวนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ช่องหลอกนะ ดีไซน์ล้อแม็กครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว V Double Spoke ตามเอกลักษณ์ของซีรีส์3มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ดีไซน์เขาจะประมาณนี้ แล้วก็มันดูเท่ดูสปอร์ตดูซิ่งดีนะครับ จะเป็น bi-color ครับ ก็จะตัดด้วยสีโครเมียม แล้วก็ข้างในจะเป็นสีเทาดำนะครับ สวยสวยเลย ยางเนี่ยจะได้เป็น Bridgestone Turanza ครับ ขนาด 225/45 R18 นั่นเองครับ มาถึงดีไซน์ด้านข้างตามสไตล์ซีรีส์3ก็จะเน้นเรื่อง passenger car ด้วยเน้นเกี่ยวกับเรื่องการขับขี่ด้วยนะครับ ซึ่งคันนี้ระยะฐานล้อของเขาเนี่ย 2,851 มิลลิเมตรถามว่าผู้นั่งตอนหน้าและตอน 2 เนี่ยนั่งสบายไหม สบายหายห่วงแน่นอนครับ พอเป็นตัวสปอร์ตใช่ไหมครับ ก็เนี่ยอย่างที่บอกครับ ใช้สีดำ gloss เข้ามาเล่นในส่วนต่างๆนะครับ ที่ขาดไม่ได้ครับ ก็ blind spot ตรงกระจกมองข้างก็ยังมีให้เช่นเดียวกันนะ Welcome Light ตรงนี้อาจจะไม่มีแต่ว่าตรงมือจับประตูครับเขาจะซ่อนอยู่ทางใต้ล่างทั้ง 4 บานเช่นเดียวกัน Comfort Key ก็ยังคงมีมาให้นะครับ ทั้ง 4 บานเช่นเดียวกัน ก็คือล้วงปลดล็อกแล้วก็ touch ตรงนี้ครับก็คือล็อกประตูนั่นเอง Shark fin ที่เป็น ฝังตัวซิมเอาไว้นะ เกี่ยวกับพวก เรื่อง Connected ต่างๆของทาง BMW นั่นเองครับ แล้วเพื่อนๆเห็นท้ายไหมท้ายเขาเนี่ยจะค่อนข้าง clean มากๆเลยนะ ไม่ต้องการอะไรเยอะแยะ ไม่ต้องการที่แบบ นู่นนี่นะครับ ก็จะมีตัวเขียนแค่ว่า 320D เท่านั้นนะฮะ เซนเซอร์กะระยะทางด้านหลัง 6 จุดนะครับ ฝั่งละ 3 เนาะที่เด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวชุดปลายท่อออกคู่ของเขาเนี่ยแหละครับ ด้วยความที่พละกำลัง 190 แรงม้านะครับ 400 นิวตันเมตร กับเกียร์ 8 สปีดแบบ Sport Steptronic ไฟหลัง LED เต็มระบบ ต้องบอกว่าพวก Kick Sensor เอยหรือ การเตะเปิดอะไรเขาก็มีให้ตามปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราหันมาดูทางด้านตรงนี้นี่เห็นไหมปิดรถแล้วก็ปิดเพื่อล็อกรถก็มีให้ครบเลยนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็คือยังคงใหญ่โตมโหฬารแบบนี้นะครับ พร้อมทั้งเขามีที่ปลดตรงนี้มันจะเป็นสลักนะครับ ให้เราดึงปุ๊บตัวเบาะเนี่ยจะถูกปลดล็อก มันจะแยกเป็นฝั่งขวานะครับ 40 แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็น 60 นั่นเองครับ อย่างผมเนี่ยมีลูกเล็กนะครับ ก็ ขนได้สบายหายห่วงแน่นอน การก้าวขึ้นลงรถก็ไม่ได้ยากอะไรครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่เขาปรับเพื่อแบบถ่ายรูปอะไรเนาะ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าตามดูรีวิวที่ผมรีวิวไปเนี่ยก็ นั่งได้สบายหายห่วงนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยพอคันนี้ ที่ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งเลย คือเขาใช้เบาะ Vernasca ครับเบาะ Vernasca ขึ้นชื่อเรื่องความเนียนนุ่มอยู่แล้วนะครับ คือบางทีเนี่ยคนนั่ง BMW Series 3 นะครับมักจะคิดว่าเฮ้ยนั่งแล้วมันจะรู้สึกสปอร์ตเกินไป มันจะรู้สึกแบบแน่นเกินไปหรือเปล่า แต่คันนี้ทำได้นุ่มนวลมากๆเลยครับ แล้วก็ดูการ support ตรงที่วางต้นขาของเราดิ support เกือบถึงเข่าแบบนิดเดียวเองนะครับ จะถึงข้อพับผมแล้ว แล้วก็แอร์นะครับเป็นแยก 3 โซน ซึ่งอาจจะด้วยตัวอุโมงค์เนี่ยมันอาจจะสูงนิดนึงนะ เหมาะสำหรับนั่งสักประมาณ 2 คนกำลังดีนะครับ แล้วก็ช่องแอร์ด้านหลังมี USB Type C ให้ 2 สล็อตนะครับ ก็สามารถปรับโหมดของแอร์ได้เช่นเดียวกันก็คือเป่าเท้าก็ได้นะครับ หรือว่าออกเฉพาะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ปรับอุณหภูมิปรับพัดลมได้จากตรงนี้เลยนะเพื่อนๆดูดิ headroom ผมสูง 174 นะครับ เห็นไหมเป็นยังไง สบายหายห่วง แล้วก็ นี่ การปิดการอะไรคือแน่นตามสไตล์ BMW อยู่แล้ว กระจกบานใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็ตกแต่งภายในเป็นสีน้ำตาลนะครับ ไฟ Ambient Light ที่วางแขนเนี่ย ไปสบายๆ หัวหมอนนุ่มนวลแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนะฮะก็จะเป็นที่นี่ พักแขนนั่งสบายๆ หายห่วงแบบนี้เลย แล้วก็จะมีที่วางแก้วให้ 2ตำแหน่งเนาะรวมทั้งครับ พอตัวเบาะมันพับได้แล้วใช่ไหมเราสามารถเลือกที่จะพับตัวเฉพาะตรงกลางตรงนี้ได้ครับนี่เห็นไหมแล้วเราใส่ของยาวๆหรือว่าเราอยากจะหยิบของทางด้านหลังเนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกัน ตัว bucket seat นะครับมันสามารถปรับขยายเข้าออกได้นะครับ แต่นิดนึงตรงที่ว่า Lumbar เอ๋ไม่มีให้ <laughs> น่าจะมี lumbar ให้ด้วยนะครับ ตัวพวงมาลัยก็ยังเป็นการปรับแบบ manual อยู่นะครับ แต่ต้องขอบอกว่าทาง BMW เนี่ยเขาใส่ใจถึงเรื่องสรีระการนั่งตรงที่ว่าถ้ามีคนตัวสูงมานั่ง คนตัวใหญ่มานั่ง หรือจะเป็นคนตัวเล็กมานั่งนะครับ สามารถปรับพวงมาลัยเข้าออกได้เยอะมากๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมทั้งพอมันเป็นเกียร์แบบSteptronic นะฮะ มันจะมี paddle shift ทางด้านหลังให้เราสามารถกด เพื่อความสนุกในการขับขี่ได้ นี่เครื่องยนต์ Twin Turbo นะครับ สนุกแน่นอน Head Up Display มีมาให้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ พอเป็น BMW Series 3 ยุคใหม่นะครับ เพื่อนๆจะได้จอ curve แบบนี้ที่จอหนึ่งเป็น 12.3 นิ้วโดยประมาณแล้วก็จอ 14 นิ้ว สามารถ touch screen ได้แน่นอน แล้วก็ถัดลงมาครับ นี่การตกแต่งคอนโซลหรือส่วนต่างๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นการตกแต่งแบบmesh นะครับ mesh effect ก็คือจะเป็นเหมือนตะข่าย ลุ้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างปุ่มเปิ่มก็อาจจะลดทอนลงไปเยอะนะครับ เพราะว่าส่วนต่างๆเนี่ยมันเข้าไปอยู่ที่หน้าจอทั้งหมดแท่นชาร์จ wireless มีให้เสียบ USB Type A แล้วก็ที่วางแก้วน้ำแล้วก็ power outlet มีให้ตามปกติ นี่คันเกียร์แบบใหม่นะครับ คือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าพวกปุ่ม iDrive หรือว่าปุ่มต่างๆเนี่ยของทาง BMW เขาก็ยังคงวางตำแหน่ง pattern เดิมอยู่ เพื่อที่จะให้ผู้ขับขี่หรือผู้ที่เป็น user ใช้งาน BMW ได้ทุกรุ่นเนี่ยทำความเข้าใจในการใช้งานเขาไม่ได้ยากอะไร Auto Brake Hold มีให้นะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ แล้วก็ตัว ปรับโหมดการขับขี่มี Sport Comfort Eco Pro อันเนี้ยส่วนใหญ่ผมใช้ Eco Pro บ่อยมากๆเลย พวก Gesture Control อะไรอาจจะไม่ได้มีมาให้นะครับ แต่ว่าไฟสร้างบรรยากาศภายในมีมาให้ แล้วก็นี่กระจกตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็ส่วนต่างๆก็คือใช้งานง่าย แต่ที่ผมชอบเลยของBM ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ คือเขาใส่ใจตัวที่พักแขนตรงกลางมาให้ ก็คือเวลาเรานั่งขับแล้วเราเมื่อยล้าจากการขับขี่นะครับ คันนี้ก็มีมาให้ มันนุ่มนวลนะ แล้วก็พักแขนได้อย่างสบายแน่นอน การจัดเก็บอุปกรณ์ข้างในก็มีไฟส่องสว่างมาให้ รวมทั้งมีตัว ช่อง USB Type C ในการ Connect มาให้ ในการ Connect ของเขาเนี่ยรองรับการเชื่อมต่อผ่านแอป My BMW รวมทั้ง การเชื่อมต่อของตัวApple CarPlay Android Auto แบบ Wireless ตัวนี้มีมาให้ตามครบเซตอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ผม ติดอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่าเขาไม่ได้มี Adaptive Cruise Control ให้เขามีตัว เขาเรียกว่า Limit ก็คือเป็นการปรับความเร็วคงที่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาใช้ตัวกล้องครับ เพื่อในการชะลอความเร็วกันการเกิดอุบัติเหตุ หรือการป้องกันก่อนการชนให้เรานะครับ อันนี้ดีนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ย ถ้าเรามาสัมผัส BMW ยุคใหม่ๆเขาใส่มาด้วยนะครับ อันนี้ผมชอบมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆเข้ามาทางด้านหน้าห้างนะครับผมประตู 2 เนี่ยเข้ามาปุ๊บจะเจอกับบูธแรกนะครับเขาเรียกว่า Future of Joy จะเป็น Life ครับ ที่จะเป็น User ใช้ในชีวิตประจำวันครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล X ครับ ตระกูลแบบพวก SUV นะครับต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็น X1 X2 X3 X4 X5 X6 X7 คือขนมาเต็มมากๆครับ ให้ดูครบทุกรุ่นให้ลองนั่งให้ลองสัมผัสนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาของเราที่เราเพิ่งถ่ายเสร็จมาเมื่อกี้ก็คือจะเป็น ตระกูลพวกซีดานนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์2ซีรีส์3จนถึง 7 แล้วก็รวมทั้งตัว Z4 ก็มีมาเช่นเดียวกัน โซนนี้ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นนี่ BMW Excellence Club ครับ มี Lounge มี โซนเรียกได้ว่าเป็นกลุ่ม Luxury พยายามสร้าง private zone นะครับในการนั่งคุยกับเซลล์หรือว่ากลุ่มลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าคันที่เอานำมาโชว์เนี่ยก็เป็น BMW 740 ตัวเนี้ยก็ Luxury ไม่แพ้กัน แล้วก็ทางด้านหลังของเรานะครับ ก็จะเป็น BMW X7 xDrive 40 นะครับ นี่เห็นไหมกลุ่มลูกค้าสุลต่านมาดูเนี่ย ที่ขาดไม่ได้ของงาน BMW ก็คือตระกูล M นั่นเองครับ อย่างน้องเล็กที่เขานำมาก็คือ BMW M240i นะครับ ตัวนั้นก็เป็นตัวแรงขับขี่โคตรสนุกนะครับ แล้วก็นี่พี่ใหญ่ของเราที่โอ้โหโดนแซวนักต่อนักนะครับ แต่ใครได้เป็นเจ้าของเนี่ยต้องหลงรักเขาแน่ ๆ เลย อย่างเจ้า XM นั่นเองครับ ตัวนี้ที่เขาเอามาก็คือเป็น XM 50e โอ้โห เดือดมาก ๆ รอบ ๆ บูธของตระกูล M นะครับผมเขาก็มีpart แท้ของทาง BMW มาจัดจำหน่าย หรือแบบให้เพื่อนได้เลือกช้อปปิ้งนั่นเองครับ บูธนี้ก็ Future of Joy Electrify นะครับ ที่เขามีนำรถเรียกได้ว่าเป็น Electric ของทาง BMW ตั้งแต่ BMW iX3 อันนี้ก็ยังเป็นที่ฮิตอยู่แล้วก็ที่ข้างๆผมครับ BMW i5 eDrive 40 M Sport ซึ่งคันนี้บอกได้เลยว่า ผมก็ชอบ คือรูปร่างหน้าตามันอาจจะโดนปรับเปลี่ยนไปนะครับ ให้ดูพยายามแบบทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่เขาก็แฝงด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำๆเอาไว้อยู่ แล้วก็รวมทั้งระยะทางขับขี่ โดยการที่เราชาร์จเต็ม 100%เนี่ยวิ่งได้ 501 กิโลเมตร อาจจะบัฟลงมาเล็กๆน้อยๆได้สักประมาณ 400 กลางก็ถือว่าทำได้ดีแล้ว BMW Expo ทุกปีนะครับผมก็มีการจัดงานพยายามนำรวบรวมรถหลากหลายรุ่นนะครับ หลากหลายโมเดลให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสจริงๆ เอาจริงๆนะ ถ้าเราไปตามโชว์รูมนะครับอาจจะไม่ได้เจอหรือว่าไม่ได้ทดลองครบขนาดนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆมานะครับ งานมีตั้งแต่ 12 ถึง 15 ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมแล้วก็ 14 ถึง 17 เนี่ยที่เมกะบางนานั่นเองครับ พร้อมทั้งโปรโมชั่นแล้วก็ที่ปรึกษาการขายแล้วก็เขามี BMW Genius นะครับ ขอให้คำแนะนำเผื่อเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะให้แนะนำรถที่ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตของในทุกๆวันเพื่อนๆเนี่ยว่าเป็นอย่างไรนั่นเองครับในวันนี้ Wongautocar ต้องขอขอบคุณทาง BMW นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ